สำหรับเมนูจานเดียวนะจ๊ะ เป็นพวกเส้นสายทั้งหลายแหล่ เป็นราดหน้าฮ่องกงกระทะร้อนนะจ๊ะ ใส่ไข่ด้วย ราดหน้าฮ่องกงกระทะร้อนใส่ไข่ เป็นทะเลนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนี่คะ ราดกันไปเลยค่ะ นี่ นี่ เป็นไงจ๊ะ สั่งกันได้นะคะ กระทะร้อนฉู่ฉี่กันแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไข่ที่เราใส่เป็นไข่ออนเซ็นอย่างนี้นะ นี่ นี่ โอ้ย ล้นจ้า ล้นกระทะจ้า นี่ตักพร้อมเส้น มันจะมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะเหลืออะไรคะ ลอง ร้อนนะคะ เพราะกระทะร้อนมันร้อนมาก แล้วรสชาติมันจะเป็นสูตรฮ่องกงนะคะของเรา เป็นพ่อครัวมาเองเลย แล้วก็ลูกค้าท่านใดอยากสั่งเป็นจานเดียวแบบนี้นะคะ ราดหน้าฮ่องกงกระทะร้อนนะจ๊ะ เอาเป็นทะเล เอาเป็นหมูเป็นไก่ได้หมดนะจ๊ะ มากันเลยนะคะ คลิปต่อไปเราจะเป็นอะไรเราก็จะไปดูกันนะคะ ติดตามเพจกันเรื่อยๆนะคะ เพจของเราจะเป็นเวฟไซด์รีสอร์ทนะคะ ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาปทุมธานีนะคะ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ใครมาไม่ถูกนะคะ เบอร์โทรจะเป็น 0818143777 นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube คุณนายต้อมด้วยนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ